ขอบคุณคุณสาธนีครับแหมก็สนุกสนานเป็นอย่างยิ่งนะครับมาดูรายงานนายกเพื่อคนจนกันต่อนะครับทุกความเคลื่อนไหวของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีต่างก็ถูกจับจ้องจากสังคมไม่ว่านโยบายที่พยายามขับเคลื่อนเพื่อคนมีความเท่าเทียมกันและก็ตัวเลขที่เกี่ยวข้องก็กลายเป็นกระแสโดยเฉพาะเลขทะเบียนรถครับที่ให้โชคมาแล้วหลายงวดติดตามจากรายงานของทีมข่าว DNN ครับ
ป้ายข้อความและเสียงร้องให้กำลังใจนายกสู้ๆจากประชาชนที่คอยสนับสนุนการทำงานของรัฐบาลและนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรให้ต่อสู้กับอุปสรรคและปัญหาที่กระหน่ำเข้าใส่อย่างหนักหน่วงแม้จะมีบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยและออกมาคัดค้านแต่ก็อย่าลืมว่ายังมีประชาชนอีกกลุ่มหรืออาจจะเป็นส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ออกมาแสดงพลังซึ่งอยู่เบื้องหลังและคอยสนับสนุนให้ผู้นำหญิงคนนี้ทำหน้าที่ต่อไป โดยบุคลิกส่วนตัวที่อ่อนน้อมถ่อมตนสุขุมอดทนหรือด้วยนโยบายที่ต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตลดความเหลื่อมล้ำให้ทุกคนมีความเท่าเทียมเสมอภาค ไม่ว่าอะไรก็ตามก็ทำให้นายกยิ่งลักษณ์อยู่ในใจของประชาชนคนรากหญ้าหรือคนระดับล่างซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของสังคมเพราะต้องยอมรับว่าแม้โลกจะเปลี่ยนแปลงไปตามเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำและทันสมัยมากเพียงใดแต่สังคมไทยก็ยังมีการแบ่งชนชั้นวรรณะมีความไม่เท่าเทียมเกิดขึ้น รัฐบาลยิ่งลักษณ์จึงพยายามที่จะขจัดปัญหาเหล่านี้ให้หมดไปจากสังคมไทยด้วยการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆอาทิการปลดหนี้เพราะทุกคนล้วนเป็นหนี้โครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคเพราะคนจนต้องการสิทธิในการรักษาพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยงบประมาณในการลงทุนนั่นคือนโยบายกองทุนหมู่บ้านกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจบปริญญาตรีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือค่าแรงขั้นต่ำ สามร้อย บาทเพราะทุกคนอยากมีรายได้สูงเพียงพอกับค่าครองชีพการจัดพื้นที่โซนนิ่งเกษตรโดยเฉพาะการ